สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Atom Hub ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม Subscribe นะครับแล้วก็ดูงานรีวิวและของสะสมต่างๆของผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาโชว์เพื่อนๆนะครับกับของสะสมเนี่ยเพื่อนๆเห็นแล้วล่ะแล้วก็รู้แล้วว่ามันเป็น figure ของจากหนังอะไรนะครับก็นี่นะครับก็เป็นของสะสม1:6นะครับจากหนังเรื่อง John Wick นะครับที่นำแสดงโดย Keanu Reeves นะครับผม Keanu Reeves นี่เป็นดาราชายที่ผมประทับใจมากที่สุดเลยจริงๆผมมีของสะสมที่เป็น Keanu Reeves เนี่ยอีกหลายตัวเหมือนกันเดี๋ยววันไหนผมจะเอามาให้ดูแต่จะบอกว่าหนังเรื่อง John Wick เนี่ยที่ผมประทับใจมากๆเลยคือมันเป็นเหมือนหนังที่ทำให้ Keanu Reeves กลับเข้ามาในวงการใหม่อีกครั้งนะครับ โดยทีมสร้างนะครับที่เป็นฝ่ายสตันท์แมนนะครับจาก The Matrix ทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งเขารวมตัวกันนะทีมงาน The Matrix เนี่ยพวกฝ่ายสตันท์น่ะแล้วเขาอยากทำหนังขึ้นมาเรื่องนึงเป็นหนังแอคชั่นแบบสุดๆเลยแล้วเขาก็เลือก Keanu Reeves กลับมาให้เล่นหนังอีกครั้งนะครับถือว่าเป็นหนังที่ budget จากภาคแรกนะครับเป็นหนังที่ budget น้อยนะครับแต่ว่าสร้างรายได้ได้ถล่มทลายจริงๆแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวปีนี้นะครับเราก็ต้องรอดูภาค 4 แล้วนะแล้วก็เนี่ยนะครับก็ผมจะบอกก่อนว่าทำไมมันหลายตัวอย่างนี้ก็อยากจะบอกอย่างแรกนะครับมันจะมีตัวกลางเนี่ยตัวนี้นะครับ อันนี้คือ เป็น1:6 จากค่าย Hot Toys นะครับคือ Hot Toys ได้ license John Wick มาแล้วก็ทำสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับผม แต่ตัวอื่นๆเนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี่ย ถ้าคนเล่นสาย1:6 ก็จะรู้กันเขาเรียกงานประเภทงาน bash นะครับคืองาน bash ก็เหมือน custom แหละ ซื้อของแต่ละชิ้น แต่ละอันมาแล้วก็มารวมประกอบกันนะครับแล้วมาได้เป็นตัวหนึ่ง ซึ่งงาน bash มันก็มี มันขึ้นอยู่กับเรานะครับว่างบเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่งาน bash แพงๆอ่ะมันก็ราคาสูงกว่างานกล่องด้วยนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายตั้งแต่ตัวแรกนะครับไปจนถึงตัวสุดท้ายเลยว่างานมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างตัวแรกนะครับงาน bash เริ่มตั้งแต่ body ก่อน body จริงๆแล้วผมใช้ body ยี่ห้อเดียวกันทุกตัวเลยนะครับเพราะ body อันเนี้ยชื่อยี่ห้อ Cool Model นะถ้าเกิดสาย bash จะรู้จักกันเพราะว่ามันเป็น body มาตรฐานนะครับแล้วก็เวลาเราซื้อสูท custom มาใส่อะมันจะ fitting พอดีแล้วก็ shape มันสวยคือต้องบอก John Wick ที่ผม bash เยอะเพราะว่ามันง่ายครับพอซื้อมาสมมติซื้อสูทมาผมก็ซื้อเนี่ย ทั้งหมดทีเดียวเลยแล้วก็ใส่ body เหมือนกันหมด ยกเว้นหัวนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยหัวผมใช้ของค่ายโซโซทอยนะครับซึ่งเป็นงาน third party นะครับ แล้วก็เขาทำ หัวได้สวย ถือว่าสวยมากเลย แล้ว ไอ้ค่าย Sozo Toy จริงๆแล้วอ่ะมันทำ figure แบบซูเปอร์ฮีโร่พวกหนังอื่นๆด้วยนะ ไม่เป็นตัวเป็นงานกล่องเลยนะครับ แต่อันเนี้ยคือเขาทำแค่หัว Keanu Reeves มาให้อย่างเดียว อย่างตัวที่2เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยอะ body กับชุดอะไรอ่ะเหมือนกันเหมือนกันทุกตัวแหละ แต่หัวเนี่ยไปเดินที่ฮ่องกงมาแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยงานมันสวยสวยเหมือนกัน เป็นงานศิลปินฮ่องกง แต่ว่าไม่รู้จักยี่ห้อเลยนะครับ ขออภัยด้วย ถัดมานะครับ อันนี้ค่ายนี้นะครับที่ทำหัวเนี่ยชื่อค่าย Max Nut Max Nut เนี่ยผมบอกเลยว่างานเขาสุดจริงๆ เรื่องทำหัวนะครับ หัว figure 1:6เนี่ยคือละเอียดแล้ว แพงนะครับ ราคาแพงมากเลยหัว แค่หัวมันเนี่ยเขาทำ Iron Man นะทำ Tony Stark เลยนะ แล้วก็มี T'Challa นะครับใน Black Panther นะครับผมที่ทำหัว เดี๋ยวผมแกะให้ดูไหนแบบเหมือนมาก ปีหนึ่งเขาทำผลิตมาค่อนข้างน้อยนะครับ เป็น limited หัวของค่าย Max Nut เนี่ย แล้วตัวนี้ครับก็ Hot Toy ครับที่ผมบอกไว้ตอนแรก แต่บอกเลยว่าหัว Max Nut อะ สวยกว่า Hot Toy อีก แต่ Hot Toy มันมาเป็นงานกล่องนะครับผมมาทุกอย่างเลยปืนเปินอะไรเงี้ยขาตั้งอะไรเงี้ยคือเขาได้ลิขสิทธิ์มา100%มันก็เลยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างปืนอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆดูเป็นแฟน john wick นะครับก็จะรู้ว่าปืนมันจะมีบริษัทค่ายชื่อว่าทารันนะครับที่เป็นคนทำปืน ของ john wick ทุกภาคเนี่ยคือมันเป็นปืน custom นะเป็นบริษัท custom แล้วทำสวยมากเลยแพงมากด้วยทารันเนี่ย ส่วนถัดมานะครับก็เหมือนเดิมครับ จากค่าย Max Nut เหมือนกันหัว แต่หัวเนี่ยก็จะแตกต่างกับรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบ damage นะแบบสู้อะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นแบบ smart หน่อยเป็นแบบเรียบๆ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย คือผมอะ ไปซื้องาน third party นะครับ ซึ่งเขาขายทั้งชุดเลยแหละ john wick ทั้งชุดเลยคือของค่าย Fire Toy นะครับ Fire Toy ก็เป็นค่ายของเล่น third party อันนึงที่ราคาถูกนะครับ แต่งานหัวของ Fire Toy อ่ะ ไม่ค่อยไม่สวยไม่ work ผมก็เลยเอาแค่ body ของ Fire Toy แล้วก็ accessory ต่างๆนะครับ พวกของต่างๆเนี่ยมาแล้วก็เอาหัว ของยี่ห้อ Max Nuts มาใส่ ก็เนี่ยมันก็สมบูรณ์แบบ เราไม่รู้ว่าภาค 4 เนี่ยชุดจะเป็นสูตรเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าภาค 4 จะเป็นยังไง คืองาน Bash นะครับ มันเยอะมากเลยนะครับ ของแต่งมันมีเป็นร้อยค่าย แล้วก็งานแต่ละค่ายก็ไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพนะครับ การตัดชุดสูทเนี่ย อย่างสูทค่ายถูกมันดูออกอะมันไม่สวย ถ้าเหมือนคนแบบใส่สูทโค้งๆเงี้ยแบบกางเกงแบบเทพื้นเนี่ย เอาจริงมันก็คล้ายๆเหมือนการแต่งตัวแหละ สูทเนี่ยมันก็ขายชุดแยกมาแล้วแบบประมาณเกรดดีๆก็ประมาณ 2,000 นะครับผม แล้วก็หัวก็อีก 2,000 ถึง 3,000 นะครับ หัวค่ายแบบดีๆ อย่างเงี้ย แล้วไม่รวมถึงกับพวก accessory ต่างๆ อย่างปืนนะครับ ปืนจริงๆ ถ้าเขาแยกมาจากกล่องเงี้ย มันจะมีแบบที่เขาเรียกระเบิดของจากกล่องเงี้ยอย่าง Hot Toys เงี้ย เวลาบางคนก็ซื้อมาเพื่อระเบิดเป็นชิ้นๆนะครับ ก็ ซื้อแยกมาก็แบบแพงแล้วเหมือนกัน แล้วแต่คนชอบครับ งานพวกอย่างเงี้ย งาน Bash เนี่ยนะครับ มันสนุกนะครับ คือถ้าเกิดเบื่อก็คือเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งโชว์เป็นหลาย ๆ แบบไป คือ Keanu Reeves เนี่ย ผม ชอบมากตั้งแต่แบบเด็ก ๆ แล้วตั้งแต่เรื่อง Speed นะครับ The Matrix เนี่ย หนังตลอดกาลเลย ดูหลายรอบมากเลยนะครับ The Matrix เนี่ย เพราะดูไม่รู้เรื่อง แต่มันสนุก แต่ยังงงเลยทุกวันนี้ดูยังแบบกลับไปดูแบบตกลงมันเป็นยังไงวะหนัง ผมมาสะสมหนัง Keanu Reeves ไว้เกือบทุกเรื่องเหมือนกัน อย่าง Constantine ก็มีนะครับ แล้วก็มี The Matrix Speed ก็มี เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยวโชว์เลยดีกว่า และนี่ก็เป็น figure ที่เหลือนะครับ ที่เป็น Keanu Reeves ที่ผมเก็บมา ก็อย่างอันแรกนี่นะครับ ก็เป็น งาน เดี๋ยวก่อน ปิดก่อน แม่งปวดหัวละ หมุนนานไปหน่อย ก็นี่นะครับ ก็เป็นของสะสมที่เหลือนะครับ ที่เป็น Keanu Reeves นะครับผม อย่างตัวแรกนี่นะครับ ก็เป็นงานของ DID นะครับ ซึ่งค่าย DID เนี่ย เขาทำงานพวกงานทหารเป็นหลักนะครับ งานทหารงานตำรวจ งานแบบเครื่องพวกข้าราชการเนี่ย เป็น1:6ข้าราชการซะมากกว่า แต่ว่ามันดันออกไอชุดเนี้ยเป็นหัว Keanu Reeves แล้วก็ชุดจริงๆมันคือชุดหน่วยสวาทกับหน่วยกู้ภัยในเรื่อง Speed เลย ก็เนี่ยครับ ก็ได้อันนี้มา ส่วน อันนี้นะครับก็ งาน rare นะครับ อันนี้เพื่อนๆพวกเล่น Hot Toy จะรู้นะครับ Neo นะครับ The Matrix จาก Hot Toy นะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไปเวอร์ละ สวยมากนะครับ งานอันนี้คือว่าแบบ ได้ลิขสิทธิ์อะไรอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามาจาก Hot Toy นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเพิ่งได้มา อันนี้คือตัวล่าสุด ของที่เป็น Keanu Reeves นะครับ ล่าสุดของ Duff Toy นะครับ Duff Toy นี่ก็ ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็น Third Party มาแรงนะครับ แล้วก็นานมากนะครับผมกว่าจะได้มา ทำนานเหลือเกิน ก็งานก็ออกมาถือว่าใช้ได้ครับกับราคาผมว่าราคา กับคุณภาพเขาให้มาคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน ก็จากเรื่อง constantine นะครับ เพื่อนๆ น่าจะเคยดูแล้ว แล้วมีข่าวว่าจะทำภาค 2 นะ constantine เนี่ย Keanu Reeves กลับมา ส่วนตัวสุดท้ายนี่ก็เป็น The Matrix เหมือนกันครับ จาก The Matrix ค่าย Toy Works นะครับทำ The Matrix มา 4 ตัวแหละ มี Morpheus มี Trinity แล้วก็ Agent Smith ด้วย แต่ว่าหน้าผมว่าหน้าเขาทำ เหมือนบาร์บี้ไปหน่อย หน้าไม่ค่อยมีdetail อะไรเลย แต่ชุดอะไรก็โอเคนะครับ จาก The Matrix Reload ก็เนี่ยนะครับ ก็พวกงานของค่ายต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ Keanu Reeves นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของสะสมเรียกว่าเป็นดาราขวัญใจผมตลอดกาลเลยเหมือนกัน อายุจะ 60 แล้วนะ Keanu Reeves อะยังแบบเท่อยู่เลย ไม่แก่เลยจริงๆ จะ 60 แล้ว 58 แล้วแบบปีนี้เหมือนแวมไพร์เลยไม่เคยแก่ไม่รู้สึกแก่เลย แล้วเขาเป็นคนที่จริงจังกับการ จะถ่ายหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาต้องไปฝึกแบบเขาต้องเป็นเก่งจริงๆอ่ะเขาถึงจะมาเล่นหนังได้อย่าง john wick เนี่ยเขาไปฝึกยิงปืนนะไปเข้าคอร์สแบบทารันยิง tactical ยิง IPSC แล้วก็ไปเรียน จูจิสุนะครับ ตั้งแต่สมัย The Matrix แล้วที่เขาไปเรียนจูจิสุแล้วไปเรียนเป็นอาจารย์เลย คือ คนนี้คือสุดยอดจริงแล้วเขาเป็นคนของสังคมจริงๆอ่ะเขาแบบให้เกียรติคนแล้วเขาแบบติดดินนะครับ ถ้าไปดูประวัติ Keanu Reeves นี่คือเขาเป็นแบบไม่ใช่ต้นตำรับของดาราแต่ต้นตำรับของมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งเลยแหละ Keanu Reeves อะ ก็อยากจะฝากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู john wick นะครับผมไปหาดูนะครับเพราะเดี๋ยวภาค 4 จะออกแล้ว ส่วนหนังเรื่องอื่นๆของ Keanu Reeves ก็ไปหาดูนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนอยากจะดูของสะสมประเภทอื่นๆนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม john wick เป็นนักฆ่านะครับ ส่วนจอห์น constantine เนี่ยเป็นนักฆ่าผี แต่จอห์นนี่ ค่าเน็ตยังไม่ได้จ่ายเลย ยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับ ขอบคุณนะครับ